เห็นไหมเบียร์ เห็น สวัสดีครับ พบกับ การผจญภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเราไปบ้านปรือเกียนนะครับ บ้านปรือเกียนบ้านเกียนปรือครับเอ้ยไม่ใช่ละ มั่วละ นี่ก็เป็นทุ่งมันนะครับ ไม่แต่ทุ่งมันนะครับไม่มีทุ่งจืดนะครับ ตรงเส้นทางข้างหน้า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ในป่า ป่าต้นยางอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี่ก็ที่ขายมันนะครับ